Don't wanna sleep in, 'cause I got something.
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟ koi2u นะครับ วันนี้นี่ก็เป็นคลิปแรกของปี 2023 นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันที่หมู่บ้านแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดนะ วันนี้นะครับเราจะพามาดูบ่อเด็ดๆ1บ่อนะครับที่เราสร้างกันไว้เนี่ยจะเป็นอย่างไรสวยงามขนาดไหนและมีระบบอะไรต่างๆอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามกันมาดูได้เลยกับบ่อนี้ครับผมตามผมมาได้เลย
Okay.
Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
ก่อนที่เรานะครับจะเข้าไปสู่ตัวบ่อปลาซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังนั้นนะครับก่อนที่จะไปนั้นมาพบกับน้ำพุของผมก่อนเลยนี่นะครับน้ำพุ ที่ทางทีมงานเราสร้างขึ้นมาหมดนะครับนอกจากบ่อปลาเนี่ยเราก็มีการสร้างบ่อน้ำพุด้วย น้ำพุบ่อนี้เนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณ4 เมตรแล้วก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตร ซึ่งบ่อน้ำพุบ่อนี้นะครับเราสร้างมาเนี่ยเป็นทรงโมเดิร์นนะครับสวยงามเป็นระบบมีน้ำล้นในตัวนะครับปิดผิวด้วยหินสวยงามนะครับเป็นสีดำนะครับโทนออกดูเข้มๆโมเดิร์นโมเดิร์นนะครับแล้วก็จะมีตัวน้ำพุเนี่ยทำงานทั้งหมดอยู่ที่ทั้งหมด9 หัวด้วยกัน ซึ่งบ่อนี้นะครับ เราทำไว้เนี่ยก็จะมีระบบตัวกรอง ซึ่งตัวกรองเนี่ยเราใช้เป็นกรองของระบบสระว่ายน้ำกันเลย ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นระบบกรองเกลือมันก็จะทำให้น้ำหมุนเวียนไม่เขียวไม่สกปรกอะไรทั้งนั้นแล้วเวลาเราล้างทำความสะอาดก็ไปล้างที่บ่อนั้นอย่างเดียวนะครับ
Okay.
น้ำพุบ่อนี้เนี่ยผมก็แบ่ง section อะไรต่างๆแล้วก็มีให้น้ำล้นลงมาก็มีกระทบกับหินซึ่งหินตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นหินดำเงาแบบเกรดพรีเมียมกันเลยนะครับนี่ฮะซูมกันได้เลย แล้วก็รองพื้นด้วยราง gutter เป็นแบบตะแกรงสแตนเลสอย่างดีนะครับ304ก็ไม่เป็นสนิมอะไรทั้งนั้นทุกอย่างเราใช้เป็นแบบ เกรดแบบพรีเมียมทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับนอกจากบ่อปลาผมยังรับสร้างน้ำพุสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อให้ผมไปสร้างได้นะครับ
Okay.
เดี๋ยวตามกันต่อมาที่บ่อปลากันต่อเลยครับผม ครับและตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กันที่บริเวณบ่อปลาที่ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ ซึ่งบ่อนี้เห็นไหมครับยาวกันแบบสุดๆเลยนะครับ พื้นที่นี้แบบอลังการอิ่มเอมเปรมใจกันเลยนะครับ กับการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่าเจ้าของบ่อนี้เนี่ยรักปลาคาร์ฟมากนะครับ อยากให้ปลาคาร์ฟที่เลี้ยงนะครับ อยู่ในบ่อที่สวยงามมีพื้นที่ว่ายน้ำได้สุดๆนะครับ ก็จัดกันมาเลย บ่อนี้เนี่ยยาวถึง 10 เมตรกันเลยนะครับกับความยาวเป็นไงสุดยอดนะครับ10 เมตรเลยนะไม่ธรรมดาจริงๆ ส่วนความกว้างเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ทั้งหมด 4 เมตร 4 เมตรเนี่ยเราก็จะแบ่ง section ตัวบ่อกรองเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ตัวบ่อปลาก็ประมาณ 3 เมตรด้านกว้างนะครับ ส่วนความยาวก็ 10 เมตรเท่ากันหมด ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นตอนการเก็บงานรายละเอียดนะครับที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยให้ดูกันก่อนว่าโอเคนี่ตอนนี้เรากำลัง warm up กันอยู่ในเครื่องของระบบอะไรต่างๆ ปรับแต่งกันอยู่ ดูอย่างม่านน้ำตกนะครับม่านน้ำตกนี่ยาว 3 เมตรเลยนะครับ สวยงาม ผิวหน้าน้ำอะไรต่างๆเนี่ยออกซิเจนอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เริ่มทำงานเป็นอย่างดีละ สังเกตนะน้ำเนี่ยมันจะกระเพื่อมตรงบริเวณนี้ทั้งหมดซึ่งมันสามารถปรับแต่งหรี่เพิ่มแรงอะไรต่างๆได้ก็เดี๋ยวผมกำลัง warm อยู่เดี๋ยวปรับแต่งกันอีกทีหนึ่งผมต้องการให้มุมทั้งหมดเนี่ยเรามองเห็นปลาแบบสวยๆปลาว่ายดีๆแล้วก็ไม่มีอะไรยื่นเข้ามาในบ่อนะครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์ทั้งหมดให้เรียบสวยงาม ดูในบ่อกันก่อนในบ่อเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยออกซิเจนเป็นแนวตัว U เลยนะฮะ ผมต้องการดีไซน์เป็นตัว U เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เป็นระบบไอตัวจานออกซิเจนขึ้นมาเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไปขวางกับทิศทางน้ำทำให้น้ำเนี่ยมันไล่หน้าน้ำไม่เคลียร์นะเวลาเราใส่ไอตัวจานเราก็เลยดีไซน์เป็นตัว ม่านออกซิเจนซึ่งเป็นตัว U ปุ๊บเนี่ยมันจะตีกันเอง เสร็จปุ๊บบริเวณนี้น้ำนิ่งหมดเลยมองเห็นปลาชัดเจน ต่อมาเนี่ยพอส่งไปตรงหลังเนี่ยนิ่งปิ๊บเลยนะครับด้านหลังเนี่ยแบบนี่เดี๋ยวตามมาดูกันดีกว่าพูดตรงนี้เดี๋ยวไม่เห็นภาพครับ ตัว skimmer ต่างๆเนี่ยผมแนบชิดกับผนังทั้งหมดเลยนะครับ เรียบทั้งหมดไม่มีตัวไหนที่มันยื่นออกมาเลยสังเกตได้เลยนะครับเรียบชิดเนียนกริบทั้งหมดนะครับนี่
Okay.
เดี๋ยวพามาดู ปลาไม่ได้ครับผมเอาใหม่ นะพาไม่ได้ ตรงบริเวณท้ายๆเนี่ยน้ำนิ่งแบบนิ่งมากๆเลยซึ่งดีไซน์ไว้เอาไว้เวลาเราให้อาหารปลาหรืออะไรเนี่ยแล้วเรามานั่งเล่นมุมนี้เนี่ยมันจะทอดยาวเห็นปลาประมาณ ช่วงประมาณ 6-7 เมตรได้เลยนะเห็น 6-7 เมตรเนี่ยเห็นปลาชัดๆเลยเดี๋ยวมาดูตอนลงปลากันอีกที ต่อมาเนี่ยระบบนะครับเราเพิ่มศักยภาพการทำงานของระบบกรองกันสักหน่อยหนึ่งนะครับผมนั่งคิดค้นกันมากับทีมงานนะครับว่าเราควรทำอย่างไรให้การกรองเนี่ย มันเกิดการกรองบำบัดกำจัดของเสียอะไรต่างๆเนี่ยให้มากที่สุดนะครับเราก็เลยดีไซน์ขึ้นมาเนี่ย อันดับแรกเลยช่อง dump ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับก็คือมันจะมีระบบ dump เนี่ยเป็น double drum ซึ่งมี drum เนี่ยทั้งหมด2ตัว ตัวแรกเนี่ยจะกรองด้วยความถี่อยู่ที่150ไมครอน และอีกตัวหนึ่งก็คือ100ไมครอน หลาย ๆ ท่านเริ่มสงสัยกันแล้วเฮ้ยมันใส่100ไมครอนแม่งตัวเดียวไปเลยก็ได้นี่ทำไมถึงต้อง มานั่งใส่กันแบบนี้นะครับการใส่ตัวเดียวกรองละเอียดตัวเดียวเนี่ยบางทีมันมีผลเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า drum มันจะทำงานไวขึ้น เพราะว่ามันตันไวถูกไหมครับแต่ถ้าเราเอาตัว 150 มาดักก่อน แล้วก็เอาตัว100มาเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นการแบ่งหน้าที่กัน ไอตัว 150 เนี่ยมันก็จะดักหยาบๆเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งต่อมาให้ตัว100เนี่ย100ไมครอนเนี่ยทำงานเป็นการ double เป็นการทำงาน 2 ขั้นตอน เพื่อกรองสิ่งสกปรกอะไรต่างๆเนี่ยให้มัน ออกไปให้เกือบหมดละพอหมดเสร็จปุ๊บมาต่อเลยผมตอนนี้ผมก็เริ่มใช้ระบบ moving bed เข้ามาแล้ว หลาย ๆ ท่านยังไม่เคยเห็นทำผมทำ moving bed นะครับบ่อนี้ก็เป็นบ่อที่ผมเริ่มใช้ระบบ moving bed ในการใช้งานแล้ว
Okay.
ซึ่งการทำงานของระบบ moving bed เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับการตีออกซิเจนด้วยนะครับ การตีบางอย่างเนี่ยมันเกิดมุมอับเนี่ยมันก็จะเหม็นเน่าอยู่ในนั้น หรือการทำในช่องกรองนะครับ อย่างที่เราใส่ใจเนี่ยดูอย่างแรกเลยการลบมุม การลบมุมในบ่อกรองของช่อง moving bed ทั้งหมดเนี่ย มันจะทำให้ มีการปดปั่นการ flow อะไรของน้ำเนี่ย ดีไม่มีจุดอับเห็นไหมฮะเนี่ยหมุนติ้ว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 หมดเลย การหมุนแบบนี้เนี่ยที่มันเหลืองๆเนี่ยเพราะเราแช่ไอตัวด่างทับทิมให้มันมีความ ไอตัวอิ่มตัวอยู่ในน้ำนะครับ ซึ่งการลบมุมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้การมันตีหมุนต่างๆ ไม่มีจุดอับ แล้วเราก็วางจานออกซิเจน ไม่ใช่บ่อเนี้ยเราวางจานเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เราต้องวางสี่มุม วางสี่มุมเพื่อให้น้ำเนี่ยมันตีเข้าหากัน เดี๋ยวผมจะเพิ่ม moving bed อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังน้อยไปไม่สะใจ แต่มันต้องได้ปริมาตรประมาณ 50% ของปริมาตรในบ่อกรอง เดี๋ยวเราเพิ่มมัน 2 ช่องนี้ก็เป็น moving bed moving bed ทำหน้าที่อะไรฮะไอ้ moving bed เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนใบปั่น ซึ่งขี้ปงขี้ปลาอะไรที่เหลือต่างๆเนี่ยมันก็จะมาเจอเนี่ยปั่นให้มันละเอียดสุดๆ พอมันละเอียดสุดๆปุ๊บมันก็จะส่งต่อไปที่ช่อง filter mat ช่อง filter mat เนี่ยมันก็จะมีจุลินทรีย์ใช่ไหมจุลินทรีย์ที่มันคอย ย่อยสลายของเสีย คราวนี้เนี่ยมันก็พอเจอไออาหารอะไรต่างๆขี้ปลาของเสียที่มันโดนตีปั่นละเอียดมาแล้วเนี่ยมันก็จะย่อยสลายง่าย เพราะว่ามันโดนตีปั่นละเอียดมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้มันคราวนี้มันก็การทำงานจากสมมติ 8 วันของเสียถึงสลายหมด ก็กลายเป็น 1-2 วัน มันก็สลายแล้ว อันนี้ผมพูดให้เห็นภาพนะแต่หลักการทางวิชาการเนี่ยมันต้องลงลึกกว่านี้เยอะนะครับ
Okay.
ส่วนในตัวช่อง moving bed ตรงนี้เนี่ยเวลามันตีแล้วมันตกตะกอนด้านล่างเนี่ย ผมก็จะมีตัวไดโวเนี่ย standby อยู่ เอาไว้คอยตั้งเวลาให้มันดูดทิ้งไปนะครับ ประมาณสัก2-3วันครั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาปรับแต่งกันอีกทีหนึ่งว่ามันควรทำในลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นระบบปั๊ม TCP แล้วก็จะมีชุด UV ซึ่งพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันใน EP 2 นะครับว่าเป็นยังไงขั้นตอนอะไรต่างๆ และการลงปลาไปแล้วสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพามาดูครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ ด้านหลังเป็นด้านหลังแล้วว่าเราซ่อนตู้ไฟอะไรต่างๆเนี่ยไว้ด้านหลังกัน ผมมีอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะมานำเสนอกันนะครับบ่อนี้เนี่ยผมใช้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวฝากมาดูกับทางคุณประพันธ์เลยนะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายเทคนิค
ครับผม ตู้นี้เป็นตู้สำหรับ Monitor Water Quality and Power Box ก็คือเป็นตู้สำหรับวัดคุณภาพน้ำนะครับของบ่อปลาทั้งหมด รวมถึง Power Source ที่ป้อนไฟกับบ่อปลานะครับผม เรามาดูรายละเอียดกันนะครับผม ตัวนี้เป็นไฟ 3 เฟส 4 wire นะครับ แต่เรามา balance เฟสเอา แบ่งกันเป็น single phase 220 นะครับ เรามาไล่เลยตรงนี้สมมุติว่าเราสามารถดูได้เป็นจริงๆมันจะมีค่า power watt hour นะครับ ที่เราสามารถคิดเป็น ค่า unit ต่อเดือนได้ในการใช้จ่ายนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็คือโวลต์นะครับผม โวลต์อาจจะมีโวลต์3เฟสเราก็ไล่ไปเรื่อย นี่คือเป็นกระแสนะครับ กระแสแต่ละเฟสแต่ละเฟส นะครับตัวนี้ก็เป็นวัตต์เป็นกิโลวัตต์หรือวัตต์ที่เราวัดค่าทั้งหมด นะครับ ของไฟที่ป้อนให้กับบ่อ นะครับแล้วเป็นที่นี่เป็นวาแล้ววันนี้เป็นก็เป็นวาเหมือนกัน แต่เป็นกิโลวัตต์ นะครับ แล้วก็ มาดูอีกทีตัวนี้เป็น watt hour แล้วนะครับ watt hour จะมีค่า hour rate อยู่ตรงนี้ ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะ run ไปเรื่อยตัวนี้มันกินไฟไปประมาณ 0.393 กิโลวัตต์ ต่อชั่วโมงนะครับ
อืม อืม
อันนี้คือโดยภาพรวมของ power meter ที่เราวัดค่าพลังงานของบ่อ
อืม
ตัวที่ 2 คือตัวที่ เป็นวัดค่าคุณภาพของน้ำในบ่อปลาทั้งหมดนะครับผม เราก็จะมีค่า TDS ค่า EC ค่าซอค่า temp ค่า SG นะครับ ฝั่งนี้ นะครับเราสามารถดูได้หมดเลย ค่าคุณภาพน้ำทั้งหมดนะครับ รวมถึงอุณหภูมิด้วย ค่าเกลือด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นค่า pH หรือค่า temp ค่า temp กับ pH อันนี้จะ vary กันนะครับ ผมฝั่งนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นภาพรวมของ เครื่องมือที่วัดค่าคุณภาพน้ำแต่ตัวนี้พิเศษ
คุณภาพน้ำ
ที่สามารถที่จะต่อ Wi-Fi และสามารถออนไลน์ไปอยู่ที่ไหนก็ได้เราสามารถดูได้เลย นะครับ เราสามารถเปิดมือถือของเรา ดูว่าตอนนี้บ่อเราในคุณภาพน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ สภาพน้ำต่างๆเป็นยังไง เราสามารถดูตรงนี้โดยภาพรวมได้หมดเลยนะครับผม
เป็นไงครับสุดยอดเลยนะครับ ที่เรา นำมาใช้นะครับ เราเนี่ยพยายาม นำเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีคุณภาพมีอะไรต่างๆเนี่ยเสริมเข้ามาในการทำงานของเราทั้งหมดนะครับ ก็สรุปง่ายๆคือตู้นี้เนี่ยมันจะมีอันดับแรกเลยก็คือ ตัววัดกระแสไฟ ตัวคอยรายงานนะครับว่า ไออุปกรณ์ที่เราใช้อะไรต่างๆเนี่ยมันกินไฟต่อเดือนเท่าไหร่กินไฟต่อวันเท่าไหร่แล้วก็แต่ละตัวเราสามารถเช็คได้หมดนะว่ามันกินไฟจริงๆแล้วกี่วัตต์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือทำให้เรารู้นะครับว่าไอ้ปั๊มที่เราใช้ทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยมันกินไฟเยอะจริงไหมหรือน้อยจริงไหมนะครับเราจะได้เอามาปรับแต่งให้ใช้กับการทำงานของระบบบ่อปลาที่มันเรารัน 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ให้มันประหยัดไฟที่สุดเราต้องเลือกสิ่งที่มันประหยัดไฟอันนี้ตัวเนี้ยมันจะคอยตอบโจทย์เรื่องกระแสอะไรต่างๆให้ชัดเจนเลยนะครับเช็คได้ทุกอย่างส่วนตัวนี้เนี่ยมันสามารถโชว์เข้ามาในมือถือได้เลยนะไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนนะอยากรู้ว่าวันนี้
Okay.
pH เท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วเวลาเกลือเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ปลาป่วยหรือเราเติมเกลือเข้าไปเราต้องการรักษาปลาหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องวิ่งไปหาซื้ออุปกรณ์แล้วฮะตัวนี้มีตอบโจทย์ครบหมดเลยเดี๋ยวตามต่อกันที่ EP 2 ซึ่งเป็น EP ที่เราจะลงปลากันแล้วแล้วก็รันระบบทุกอย่างให้สวยงามนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิค ที่เรานำมาใช้นะครับแล้วก็รู้สึกโอเคมากๆเลยเดี๋ยวเราตามต่อกันที่ EP 2 นะครับกับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟที่หมู่บ้านแกรนด์บางกอกบูรวาดครับผมบ๊ายบายครับ ท่านใดนะครับสนใจสอบถามนะครับก็ติดต่อกันที่ Line ID นะครับ @koi2u นะครับมีเครื่องหมาย @ นำหน้า หรือโทรสอบถามได้เบอร์ 0927977979 นะครับแล้วก็เบอร์ 0865455434 หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับที่ www.koi2u.com ครับ
Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this.